สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ้าวไลฟ์ยังไลฟ์ยังไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่
Welcome to DFW.
เอาแล้วนี่แฟนแฟน ฮัลโหล สวัสดีเป็นแฟนหน่อยโหหน้าแดงมากเลยอ่ะ
Baggage claim information is displayed on the baggage information monitor. Since many bags look alike, please refer to your claim check
สวัสดีครับ
followed by
Nina, are you live? No, go ahead. Which account are you live on?
On mine.
Okay.
ไม่ได้นอนเลยใช่ไหม
พี่ปุ๋ม
ไลฟ์
Why don't you tell them to bring the cart to get their stuff for them? Get the guys. Like this one right here. See the one in the yellow?
เดี๋ยวพี่กำลังเลื่อนไปอยู่
ไม่ไม่ You could use the guys right here too.
เอารถรอได้เลยจ้า
ปุ่มเราไปรถไงอ่ะ
เดี๋ยวกำลังให้คน เนี่ยค่ะ แฟนเขามารอ อ้าวให้เลยค่ะ ต้อนรับเลย แฟนคลับมารอ โดดโดดเอารถมารอได้เลยจ้ะ
เดี๋ยวถ่ายให้ ใครมีกล้อง
อันนี้ไงนี่ถ่ายให้อยู่
สวัสดีค่ะแก้ว น่ารักมากเลยนะ
สวัสดีครับ
Tired?
Yes.
Yes.
มานะ
เดี๋ยวรอตรงนี้แป๊บนึง เดี๋ยวรอตรงนี้ให้น้องรอตรงนี้แป๊บนึง
<laughs> You need the stick now, huh?
I know. It's just a muscle here. Okay.
Got it.
Huh?
ถ่ายนะ
Okay, but everybody left already. It's all I know. It's okay. I'll take care of it.
เขารถกำลังมา
Okay.
มามีหน้าให้ถ่ายเขาจับไว้ก่อน
Yeah, I'll take picture.
Oh, it's okay. I'll be with them. Okay.
Well, we kind of need to, but the airport. Come on, you go in with me because I feel awkward by myself.
Oh,
Here, I'll hold it. Okay, can you do the video and everything at the same time?
This is live.
จะยังไงดีกินอะไรเล็กๆน้อยๆแล้วไปนอนก่อนดีกว่าไหมแล้วตื่นมาค่อย เดี๋ยวก่อนนะคะตอนนี้ถ่ายรูปไปก่อนเพราะว่ารอรถมาเอาของ อ่ะเดี๋ยวถ่ายให้พี่บ้างเลย มีแล้ว มาพี่ขอถ่ายบ้าง
She's so cute.
โอเคขอบคุณค่ะ รอรถ เราเดี๋ยวไป
กำลังเช็คให้อยู่ว่า
เหนื่อยไหมคะ
เมื่อคืนสนุกมาก
ตอน จัดเอาไว้ที่ร้านเบส
All right, buddy.
3, 1, 2, 3.
ไม่ดูละครไทยเยอะเป็นตั้งเยอะ
ไทย
เดี๋ยวค่อยนี่ได้เดี๋ยวค่อยติดต่อในรถ
One.
นีน่านีน่าเอารถมารอเลยดีไหม เดี๋ยวโอเคเดี๋ยว